สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตน PayPal ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ยากใช่ปะแต่ว่าก็จะมาทำให้ดูเนาะว่ามันมีวิธีการอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยพูดถึงเอกสารนะคะ ต้องบอกก่อนว่า PayPal เนี่ยจะให้เรายืนยันตัวตนสองอย่างก็คือ ยืนยันตัวตนตัวเราเองนะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนของร้านเนาะเอกสารก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง บัตรประชาชนของเรานะคะ สอง ใบทะเบียนพาณิชย์ที่เราเพิ่งไปจดทะเบียนพาณิชย์มาเนาะ สาม เอกสารยืนยันที่อยู่นะคะ ซึ่งเอกสารยืนยันที่อยู่นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นใบแจ้งหนี้ต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ก็หลักการสำคัญเลยคือต้องมีชื่อเราและที่อยู่อยู่ในเอกสารแผ่นเดียวกันเนาะสำหรับใครที่เป็นเจ้าบ้านก็จะไม่มีปัญหาใช่ปะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่เราไปจดทะเบียนนะคะ ก็ให้ใช้ใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์ หรือไม่ก็ใบแจ้งหนี้ค่าบัตรเครดิตนะคะ หรือไม่ก็ใช้ statement ธนาคารได้เลยค่ะ หลักการสำคัญก็คือชื่อเรากับชื่อที่อยู่นะคะ ต้องตรงกับที่เราไปจดทะเบียนพาณิชย์นั่นเองเนาะและเอกสารสุดท้ายนะคะก็คือใบมอบอำนาจค่ะ ซึ่งเดี๋ยวใน PayPal เขาจะมีแบบฟอร์มให้เราดาวน์โหลดไปปริ้นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นบริษัทนะคะ ก็จะมีใบมอบอำนาจอยู่แล้วใช่ไหมแต่สำหรับใครที่เปิดร้านค้าออนไลน์เป็นเจ้าของคนเดียวอย่างทับทิมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ใน PayPal ออกมา แล้วก็มาพิมพ์ใหม่อีกทีนึง แล้วก็ปริ้นออกมาถ่ายรูปส่งไปนะคะ เพราะว่าไฟล์ที่เขาให้มามันเป็นไฟล์ที่แก้ไขไม่ได้ และ PayPal บอกว่าต้องพิมพ์ลงบนเอกสารหัวกระดาษที่มันเป็นชื่อบริษัทเราเท่านั้นนะคะ ซึ่งทับทิมอ่ะก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอามาพิมพ์ใหม่เองเนาะทับทิมแจกไฟล์ที่ทับทิมทำแล้วกันนะคะ แปะไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะ ใครที่ยังไม่มีใบมอบอำนาจก็ดาวน์โหลดไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อร้านตัวเองได้เลยอ่ะตัวอย่างนะคะ อันนี้ทับทิมเปลี่ยนข้างบนนะคะ ใส่เป็นชื่อร้านของทับทิมเองตรงนี้ แล้วก็ข้อความอะไรต่างๆทับทิมก็ copy มาจากในตัวแบบฟอร์มของเขาที่มีให้นะคะ ในส่วนของที่ให้กรอกนะคะทับทิมปริ้นออกมาแล้วก็มาเขียนกระดาษแทนเนาะมีวันที่ที่ต้องเขียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อร้านเนาะตรงเนี้ยเป็น PayPal ที่ก็ใส่เป็นอีเมลแทนนะคะ ซึ่งในส่วนของเอ่อผู้รับผิดชอบตรงนี้นะคะ ตอนแรกเขาให้เป็นตารางมาแต่ทับทิมพิมพ์ออกมาเป็นแบบนี้แทน เพราะว่าเราใส่คนเดียวก็คือชื่อเราใส่ชื่อเราลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนเรา แล้วก็ตำแหน่งทางธุรกิจก็ใส่เป็นผู้จัดการได้เลยนะคะ ด้านล่างก็เซ็นอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ตำแหน่งใส่ผู้จัดการ แล้วก็ใส่ชื่อร้านลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ทับทิมใช้ใบนี้ส่งไปเนาะ เอกสารทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานะคะ ทั้งบัตรประชาชนอะไรพวกนี้คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งเป็นไฟล์รูปได้เลยนะคะ รวมทั้งใบมอบอำนาจด้วยนะคะ โอเคสำหรับเอกสารก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าจอทับทิมกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูตรงหน้าจอ PayPal กันบ้างนะคะ อันนี้เป็น Account สำรองของทับทิมเนาะ ซึ่งทับทิมไปจดทะเบียนมาอีกหนึ่งร้านนะคะ เพิ่ม ก็เพราะว่าอยากจะรักษา Account อันนี้ไว้นะคะ สำหรับใครที่มีบัญชี PayPal อยู่แล้วเนาะ คิดว่าบริเวณหน้าแดชบอร์ดตรงทั้งด้านบนตรงนี้นะ จะมีรูปธงสีแดงๆ เป็นแจ้งเตือนให้เรานะคะว่าเอ่อจะต้องยืนยันตัวตน ส่งเอกสารยืนยันตัวตนเนาะแต่ของทับทิมเหมือนตอนแรก Account นี้มันจะมีอีธงแดงเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว อ่ะสำหรับใครที่ไม่มีธงแดงขึ้นมาเหมือนของทับทิมนะคะ แล้วโทรไปคุยกับ PayPal แล้ว PayPal บอกให้สมัครสมาชิกใหม่ เปิดบัญชีใหม่ไปเลยอะไรอย่างนี้นะ แล้วไม่อยากเปิดบัญชีใหม่ อยากใช้บัญชีเดิมนะคะ วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆ ไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะ โอเคไหม มาที่รูปฟันเฟืองไขควงตรงนี้นะคะ แล้วคลิกตรงการตั้งค่าบัญชีค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ข้อมูลธุรกิจค่ะ ตรงข้อมูลธุรกิจนะคะ ให้เราคลิกอัปเดตค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นข้อมูลร้านเก่าของทับทิม ซึ่งเป็นร้านที่ไม่ได้ขายแล้วปิดมาสักปีหนึ่งแล้ว ซึ่งบัญชี PayPal อันนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนาะ มันก็ยังคงมีเว็บไซต์อันเก่าของทับทิมอยู่ ซึ่งทับทิมก็กะว่าก็คงไม่เปลี่ยน <laughs> สำหรับใครที่ตอนนี้นะจดทะเบียนร้านค้าที่ชื่อไม่เหมือนกับตรงเนี้ยที่เราตั้งค่าเอาไว้นะคะ ก็คืออย่างเช่นทับทิมใน PayPal ทับทิมเขียนว่า Grab Your Style ใช่ไหม แต่ทับทิมไปจดร้านใหม่ชื่อร้านมินมินนะคะ ก็ถ้าเรายื่นเอกสารอะไรไปปุ๊บเนี่ยไอตัวชื่อร้านเนี่ยค่ะ PayPal อ่ะจะเข้ามาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะ เป็นชื่อเดียวกับชื่อที่เราจดทะเบียน เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ชื่อตรงเนี้ยแสดงเป็นชื่อร้านว่าอะไรก็จดทะเบียนในชื่อนั้นนะคะ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับเอกสารใบทะเบียนพาณิชย์ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆแล้วกันว่าอยากจะใช้ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ อ่ะทีนี้คลิกที่แก้ไขนะคะ สำหรับใครที่ไอ้เมื่อกี้มันไม่มีธงแดงที่หน้าแรกหน้าแดชบอร์ดใช่ไหม ให้ทุกคนมาคลิกตรงนี้นะ ประเภทธุรกิจนะคะ ให้คลิกเปลี่ยนเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเนาะ เท่านั้นเลย แล้วก็บันทึก เสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้ไปที่หน้าแดชบอร์ดอีกรอบนะคะ หน้าสรุป อ่ามาแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้เนาะ แค่เปลี่ยน เอ่อ ประเภทบัญชีเป็น เจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ตรงเนี้ยกลับมาหน้าสรุปหรือหน้าแดชบอร์ดนะคะ ก็จะมีธงแดงขึ้นมาให้เราแบบนี้แจ้งเตือนให้เรายืนยันตัวตนนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้ อาจจะต้องรอสักนาทีสองนาทีแล้วก็ refresh ใหม่เนาะ มันก็จะขึ้นมานะคะ มาเริ่มกันนะคะ สำหรับใครที่มีธงแดงอยู่แล้วเนี่ย ก็เริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะคะ คลิกที่ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะบอกให้เรายืนยันข้อมูลสองอย่างนะคะ คือข้อมูลองค์กรกับข้อมูลเจ้าของบัญชีเนาะ อันแรกนะคะก็คลิกไปเลยเริ่มใช้งาน สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนให้ยืนยันข้อมูลขององค์กร ข้อมูลของร้านเราเนาะ ชื่อองค์กรตามกฎหมายตรงนี้นะคะ ตรงนี้หน้านี้มันแก้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครอยากจะแก้ให้ไปแก้ที่หน้าเมื่อกี้นะคะ ข้อมูลธุรกิจที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะ ไปแก้ตรงนั้นก่อน แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแล้วชื่อในทะเบียนพาณิชย์ไม่ตรง ทาง PayPal จะเข้ามาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติค่ะ ก็ทับทิมก็ยังไม่เปลี่ยนละกันเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะ หน้านี้ก็กรอกข้อมูลได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเลขจดทะเบียนธุรกิจ สิบสาม หลัก ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือของกระดาษใบทะเบียนธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเลขบัตรประชาชนเราเนาะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนไหม มันจะมีลิงก์ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว จากที่เคยใช้งานมาเนาะ ที่อยู่ขององค์กรนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มลงไปเนาะ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปได้เลยค่ะ อ่ะ ทับทิมกรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกถัดไปนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลเจ้าของบัญชี หรือก็คือข้อมูลของเราเองนะคะ ชื่อเต็มทางกฎหมายก็จะเป็นชื่อเราเนาะ วันเดือนปีเกิดนะคะ คุณเป็นชาวไทยหรือไม่ก็ตอบไปเนาะ แล้วก็ใส่รหัสบัตรประชาชนเนาะ แล้วก็ยืนยันที่อยู่นะคะ แล้วก็คลิกถัดไปได้เลย อ่ะ อันนี้ทับทิมก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็คลิกถัดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันเป็นสรุปข้อมูลธุรกิจกับข้อมูลส่วนตัวเนาะ ก็คลิกส่งเพื่อยืนยันได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องเพิ่มเอกสารเนาะ เอ๊ะ ปกติมันต้องมีตรงนี้นะ เพิ่มข้อมูลร้านทะเบียนพาณิชย์อะค่ะ อันนี้ทับทิมไม่แน่ใจว่าด้วย Account นี้ทำไมถึงไม่มีให้ทับทิมเพิ่มใบทะเบียนพาณิชย์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวทับทิมเพิ่ม เอ่อ ข้อมูลเจ้าของบัญชีก่อนละกัน คลิกตรงเพิ่มเอกสารนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเอกสารเนาะ ก็จะมีหลักฐานประจำตัวบุคคลนะคะ ก็เลือกเป็นบัตรประชาชน แล้วก็ส่งเป็นไฟล์บัตรประชาชนไปนะคะ จากนั้นก็ส่งได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็ให้เราส่งหลักฐานยืนยันที่อยู่นะคะ ก็จะมีให้เลือกประเภทเอกสารเนาะ อย่างที่ทิมบอกนะคะ สามารถใช้ได้หลายอย่าง ใบแจ้งยอดบัตรเครดิต ใบแจ้งยอดบัญชีธนาคาร เอ่อ พวก statement นะคะ ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟ แล้วก็หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนาะ ทิมใช้ใบแจ้งยอดบัตรเครดิตนะคะ จากนั้นก็คลิกส่งได้เลยค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ ในส่วนของร้านค้าของทับทิมเขาก็ให้เพิ่มเอกสารเหมือนกันค่ะ นึกว่าจะไม่ให้เพิ่มซะละ อ่า เราก็มาคลิกเพิ่มเอกสารนะคะ เอกสารการจดทะเบียนธุรกิจนะคะ ก็เพิ่มใบทะเบียนพาณิชย์ที่เราเพิ่งไปจดมาเนาะ จากนั้นด้านล่างก็ใส่หมายเลขทะเบียนธุรกิจ สิบสาม หลักนะคะ ตรวจสอบที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกส่งได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็ให้เราส่งหลักฐานยืนยันที่อยู่อีกรอบนะคะ ก็ใช้ตัวเดียวกันเลย ทับทิมใช้ใบแจ้งยอดบัตรเครดิตอันเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็ส่งไปได้เลย อันสุดท้ายนะคะ เป็นหนังสือมอบอำนาจค่ะ เพิ่มเอกสาร ตรงนี้นะคะ อย่างที่ทับทิมบอกตอนแรกก็คือเขาจะมีแบบฟอร์มให้ สามารถดาวน์โหลดหนังสือมอบสิทธิ์ แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าต้องพิมพ์บนหัวจดหมายขององค์กรของคุณ นั่นหมายความว่าบนหัวเอกสารนะคะ ต้องเป็นชื่อร้านเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ทับทิมแปะไฟล์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ก็ไปเปลี่ยนหัวจดหมายด้านบนใส่เป็นชื่อร้านของตัวเองแล้วพิมพ์ออกมาได้เลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็มา หนังสือมอบอำนาจตรงนี้เนาะ แนบไฟล์ไปเลย เสร็จแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณที่ให้ข้อมูล เราตรวจสอบข้อมูลของคุณอยู่ แล้วก็จะติดต่อกลับภายใน สองถึงสี่ วันทำการนะคะ เมื่อยืนยันตัวตนของคุณแล้วคุณจะสามารถใช้บัญชีของคุณเพื่อเพลิดเพลินกับการชำระและรับการทำรายการได้ไม่จำกัด ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ทำบัญชีหลักของทับทิมนะคะ สี่ วันเนาะ ทับทิมทำวันจันทร์อะ วันพฤหัสรู้ผลแล้วนะคะ รู้ผลในที่นี้คือไม่มีใครติดต่ออะไรกลับมานะ รู้ผลในที่นี้คือเขาเข้ามาเปลี่ยนชื่อร้านให้ทับทิมให้ตรงกับใบทะเบียนพาณิชย์โดยอัตโนมัติให้นะคะ ทับทิมถึงรู้ว่า อ๋อ มันโอเคแล้ว มันผ่านแล้วเนาะ เอาล่ะ คิดว่า เอ่อ ร้านนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน เดี๋ยวเขาก็น่าจะเข้ามาเปลี่ยนชื่อร้านให้ทับทิมแค่นั้นนะคะโอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องการจดทะเบียนพาณิชย์เนาะ ทับทิมก็ทำวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างไปดูได้นะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรยังไง มีขั้นตอนยังไงนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ